ช่วยอธิบายขั้นตอนการจัดส่งสินค้าหน่อยนะครับ
ทางฝ่ายขายจะออกใบอินวอยซ์ ใบส่งสินค้ามาให้ล่วงหน้าหนึ่งวันครับ พนักงาน store ก็จะจัดเตรียมสินค้ามากองเตรียมไว้ในพื้นที่ของ store ตรงนู้นครับ
ผมขอดูใบอินวอยซ์และใบส่งสินค้าหน่อยนะครับ
ดูในคอมได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นใบสั่งใบส่งสินค้าที่จะส่งวันนี้ครับ
มีการกำหนดความเสี่ยงและโอกาสยังไงบ้างครับ
นี่ครับ ความเสี่ยงหลักๆของเราก็คือรถเสีย เราก็มีมาตรการมาตรฐานการสำรอง คือได้ทำสัญญากับผู้รับเหมาไว้ ในการจัดหารถให้ได้ภายในหนึ่งชั่วโมง ความเสี่ยงอีกเรื่องหนึ่งของก็คือพนักงานขับรถไม่อยู่ในสภาพทำงานได้ เช่นเมาหรือไม่สบาย อันนี้เราก็มีมาตรการในการตรวจสอบสภาพคนขับรถก่อนทุกครั้ง และมีการสุ่มตรวจแอลกอฮอล์สารเสพติดเดือนละครั้งครับ ถ้าไม่ไหวจริงๆ ก็ต้องใช้รถของผู้รับเหมาแทนครับ
และโอกาสล่ะครับ
มันจะมีแอปพลิเคชันอยู่ตัวหนึ่งที่เราพิจารณาเพื่อเพื่อจะเอามาใช้ก็คือการใช้ จี พี เอส นำทาง โดยไม่ต้องติดตั้งอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมเลย ใช้แค่โทรศัพท์มือถือ แอปนี้มีความแม่นยำกว่า Google ซะอีกนะครับ กรณีที่ลูกค้าจะให้ไปส่งในซอกซอยที่ไม่เคยไป ก็แค่บอกพิกัดมา
เรามีรถขนส่งเองใช่ไหมครับ มีกี่คันล่ะครับ
มีรถเราเองสี่คันครับ และมีการใช้รถของผู้รับเหมาอีกสองคันครับ
แผนการการจัดรถขนส่งยังไงบ้างครับ
ดูในนี้ได้เลยครับ เรามีรถสี่คัน พนักงานขับรถสี่คน กับผู้รับเหมา อีกสองครับ แต่ละคันจะมีเส้นทางที่วิ่งประจำอยู่ครับ ผมจะออกใบสั่ง งานขนส่งให้ตอนเช้า แบ่งเป็นหกสาย แต่ละสายต้องไปส่งลูกค้าที่ไหนบ้าง นี่ดูในนั้นได้เลยครับ อย่างรถคันที่หนึ่งพนักงานขับ รถคือนายจอม จะวิ่งไปทางสายตะวันออก ไปจนถึงระยอง ส่งให้ลูกค้าทั้งหมดห้าที่ครับ
มีการดูแลรถขนส่งยังไงบ้างครับ
พนักงานขับรถจะเป็นผู้ดูแลครับ เราจะมีแบบฟอร์มรายงานให้กรอกว่าต้อง ตรวจสอบดูแลอะไรบ้างในแต่ละวันครับ
ผมขอดู รายงานประจำวันที่ว่านี้ของรถทั้งสี่คันหน่อยนะครับ
ครับ เชิญดูในคอมได้เลยครับ
ผมขอดูบันทึกผลการตรวจวัดแอลกอฮอล์สารเสพติดของพนักงานขับรถทุกคนด้วยนะครับ
ครับ นี่ครับ มีของนายจอม นายศักดิ์ชัย นายจรัญ แล้วก็นายสมหมายครับ
ขอไปดูที่รถและคุยกับคนขับรถหน่อยนะครับ
ได้ครับ รถคันที่สองกำลังที่จะขึ้นสินค้าอยู่พอดีเลยครับ เชิญครับ เชิญครับ
ผมครับ ผมยอดชายนะครับ เป็นผู้ตรวจ ISO เก้าพันหนึ่ง รบกวนขอสอบถามข้อมูลสักครู่หนึ่งนะครับ คุณชื่ออะไรครับ
ใช่ครับ
คุณศักดิ์ชัยช่วยอธิบายขั้นตอนการทำงานตั้งแต่รับใบสั่งสินค้า ไปจนส่งมอบสินค้าเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ
ครับแปดโมงหัวหน้าก็จะแจกใบสั่งงานขนส่ง พอตรวจสภาพรถเสร็จ ผมก็จะขับรถไปรับของที่ store พนักงาน store ก็จะขนของขึ้นรถให้ และผมก็จะขับรถออกไปส่งของครับ
วันนี้มีไปไหนบ้างครับ
นี่ไปส่งที่นครปฐม ราชบุรี สมุทรสาคร เพชรบุรีครับ
ต้องไปส่งก่อนกี่โมงครับ
ปกติลูกค้าจะเลิกงานห้าโมงเย็น เราไปเราไปไม่ได้นัดเวลาที่แน่นอน บ่ายๆก็ถึงแล้วครับ รถติดยังไงก็น่าจะถึงก่อนห้าโมงเย็นครับ
ถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินล่ะครับ จะแจ้งลูกค้ายังไงครับ
ถ้ารถเสียเกิดอุบัติเหตุ ผมจะโทรแจ้งทางหัวหน้าให้แจ้งลูกค้าครับ หัวหน้าก็จะเป็นคนตัดสินใจว่าจะให้รถมาเปลี่ยนไหมครับ
ขอดูใบอนุญาตการขับขี่หน่อยครับ
นี่ครับ เป็นใบขับขี่ประเภทสอง ขับรถบรรทุกได้ครับ
ถนอมรักษาสินค้ายังไงบ้างครับ เพื่อให้มีความมั่นใจว่าสินค้าจะไม่เสื่อมสภาพ
ก็มีการจัดเรียงสินค้าตาม ดับเบิลยู ไอ ที่กำหนด หากเป็นรถที่หากเป็นรถกระบะที่ไม่มีหลังคา ก็มีการคลุมผ้าเพื่อป้องกันฝนครับ จะมีมาตรฐานเขียนไว้ใน ดับเบิลยู ไอ ครับ
เดี๋ยวผมต้องขอดูใบ ดับเบิลยู ไอ ด้วยนะครับ
เดี๋ยวไปดูในออฟฟิศนะครับ
ครับ และพอไปพอไปส่งถึงบริษัทลูกค้าแล้ว เราต้องทำยังไงบ้างครับ
ลูกค้าเขาก็จะขนลงเองครับ ผมก็ดูว่าไม่มีความเสียหายอะไรเกิดขึ้น แล้วก็เอาใบสั่งส่งของให้ลูกค้าเซ็น เอาสำเนากลับมาด้วยครับ
ถ้ามีความเสียหายเกิดขึ้นในระหว่างขนส่ง ต้องทำยังไงบ้างครับ
ผมจะออกใบ เอ็ม ซี อาร์ ครับ แล้วก็จะส่งให้ทางผู้จัดการโรงงานพิจารณาว่าจะต้องจัดการหรือชดเชยลูกค้ายังไง หากเป็นความผิดของเราก็จะมีระบุสาเหตุมาตรการแก้ไขเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำอีก
มีมีมีกรณีที่ว่านี้ไหมครับ ผมขอดูใบ เอ็น ซี อาร์ หน่อยครับ
มีอยู่หนึ่งเคสครับ ดูในคอมเลยนะครับ
ครับ
นี่ครับ เอ็ม ซี อาร์ สินค้าเสียหายจากการขนส่งไปที่ลูกค้าบริษัทนำโชคชัยครับ
ครับ ขอดูใบโปสเตอร์ แล้วก็ ดับเบิลยู ไอ ของการขนส่งด้วยนะครับ
ได้ครับ นี่เลยครับ
มีการใช้ผู้รับเหมาด้วย ได้มีการควบคุมผู้รับเหมายังไงบ้างครับ
เรามีสัญญาระบุไว้เรื่องคุณสมบัติของคนขับรถที่ชัดเจน การดูแลรักษารถ ผู้รับเหมาจะต้องดูแลตรวจสอบรถให้อยู่ในสภาพที่ใช้งานได้ อ๋อ อีกอย่าง ต้องสุ่มตรวจวัดแอลกอฮอล์ สารเสพติดเหมือนที่เราทำครับ แล้วเก็บผลไว้ให้เราด้วยครับ เดือนละหนึ่งครั้ง เขาจะส่งมาให้หนึ่งครั้งครับ
ขอดูเอกสารที่ว่าด้วยนะครับ แล้วก็ขอดูการคัดเลือกและการประเมินผู้รับเหมาด้วยนะครับ
ได้ครับ นี่ครับ ผู้รับเหมาใช้รายเดียว ใช้มานานมากแล้ว ตั้งแต่ก่อนทำระบบ ไอ โซ จะไม่มีผลการคัดเลือก แต่เราจะมีการประเมินผู้รับเหมาทุกๆเดือน จะดูของเดือนไหนครับ
ขอดูของสามเดือนล่าสุดนะครับ
ครับ นี่ครับ
ครับ ขอบคุณครับ